ชินราชวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหก นะครับนี่เป็นพิมพ์เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับ นี่แบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าใช้มาก เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่โหเนื้อหาสุดยอดเลยปึกปักเลยนะครับ นี่เห็นไหม ปึกปักเลยน้ำมันตังองตังอิ้วนะ แบบนี้โผล่ออกมาจากในเนื้อแบบนี้ได้ดูง่ายเลยนะครับเห็นไหมในซอกลึกๆนะครับ นี่แบบนี้เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ตรงนี้นะครับเห็นไหมโหหิ่งๆเลยนี่รอยกระป๋องนะครับรอยก้นกระป๋องนะครับ พระเครื่องนะครับ ชุดนี้เนี่ย ซื้อมาจากในบ้านเลยนะครับ ซื้อมาจากในบ้านเลยดูง่ายนะครับ พระดูง่ายมากนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ เกจิที่มาร่วมปลุกเสกเนี่ยเยอะมากๆนะครับร้อยกว่ารูปนะครับ มาทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ผมว่าเป็นรองแค่ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ปลุกเสก พิธีใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ เจตนาในการจัดสร้างเนี่ยชัดเจนแล้วก็ ถือว่าเจตนาดีนะครับ เพราะว่าสร้างเพื่อที่จะ นำเงินเนี่ยสมทบทุนนะครับบูรณะวัดประสาทบุญญาวาสตอนไฟไหม้ปี สองพันห้าร้อยหก นะครับนี่แบบนี้นะครับก็เป็นพระเครื่องที่น่าใช้มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อจง เกจิอื่นๆอีกมากมายนะครับ หลวงพ่อทิม วัดช้างให้หลวงพ่อทิมวัด ละหารไร่หรือเกจิอื่นๆนะครับ ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะครับ มาทั้งหมดนะครับ มาหมดนะครับนี่แบบนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ หาแบบนี้ไว้ใช้สักหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระเครื่องราคาไม่แพงนะครับ นี่ผมได้มาหนึ่งองค์นะครับ ก็พี่ๆลองดูแล้วกันนะครับว่า ชื่นชอบพระเครื่องแบบไหนนะครับ หรือว่าเกจิอาจารย์ท่านไหนนะครับ ที่ผมลงนะครับ ก็ยินดี ให้บริการทุกองค์นะครับนี่องค์นี้เดิมมากหิ่งๆเลย แหมหน้าตาติดชัดเด้งเลยนะครับนี่เห็นไหม ปกติแล้วเนี่ยเนื้อผงแบบเนี้ยจะกดไม่ค่อยติดหน้าตาแบบนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่มีมาหนึ่งองค์นะครับ เอามาแบ่งให้กับพี่ๆนะครับ สมาชิกนะครับ ถ้าหากชื่นชอบ สนใจก็ทักมาทางข้อความได้นะครับ พระดีน่าใช้วัดประสาทบุญญาวาสปี ศูนย์หก นะครับ